สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นนี่นะครับ ตาหลวงปู่เอี่ยม แม้จะไต่ซองพลาสติกดูจำนวนเยอะอย่างนี้นะครับ เจ้าของเปิดองค์ละสามแสนนะครับ ว่ากันว่าเจ้าของเป็น ทายาทของตระกูลดังของจังหวัดนนท์นะครับ คุณปู่เออคุณทวดได้รับมา จากมุ จากหลวงได้ไปซื้อเช่ามาจากที่วัดโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เป็นมรดกตกทอดมานะครับใครโทรมาเพื่อที่จะต่อรองราคา หลักหมื่นนะครับไม่ต้องโทรมาให้เสียเวลานะครับเจ้าของพระไม่เปิดรับถ้าถ้าถ้าใครบอกว่าหลักหมื่นนะครับ โทรศัพท์เขาจะวางเลยทันทีนะครับนี่นะครับ พระองค์นี้นะครับมาตกทอดอยู่ในมือของพี่สมบูรณ์ชัยดูนะครับ แบ่งปันในราคาเริ่มต้นองค์ที่สามแสนบาทนะครับ นี่นะครับ เจ้าของเจ้าของพระหวงแหนมากนะครับเป็นเจ้าของสวนนนบุญทุเรียนนนท์ แถวแถววัดเฉลิมพระเกียรตินะครับแถวแถวท่าเรือข้ามฟากจังหวัดนนท์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่สมบูรณ์ชัยดูกันนะครับว่า พระชุดนี้จะมีการแบ่งปันอย่างไร แล้วก็ มีพุทธคุณด้านไหนนะครับแล้วเราจะทดสอบพุทธคุณกัน แบบว่าวันนี้จะ สร้างมิติใหม่ว่าสำหรับคนปามาสพี่สมบูรณ์ชัยดู ที่เคยออกคลิปทางช่องมาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าใช่หรือไม่ใช่เป็นเรื่องตลกหรือเป็นเรื่องไม่ตลกนะครับ ก็ ตอนนี้ ทางช่องได้ปรับปรุงใหม่พอสมควรแล้วนะครับ ก็คือ แล้วแต่สภาพห้องอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะถ้ามีไมค์ของคนอื่นเสียงก็จะก้องรบกวนเป็นเรื่องธรรมดาครับ พี่สมบูรณ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้พี่สมบูรณ์ตั้งรกรากอยู่ไหนย้ายมาจากไหน
ย้ายมาจากสมุทรสาครครับผม
ครับผม
ก็ย้ายมาก็มาอยู่จังหวัดลำพูนบ้านเกิดครับ
บ้านเกิดที่
อยู่จังหวัดลำพูนครับ
อำเภออะไร
อำเภอป่าซาง
เป็นคนป่าซาง
ครับผม
แล้วเขาเข้าไปหากินกรุงเทพ
ครับไปอยู่สมุทรสาครเขาชวนไปขับรถ
อ่า ครับ
ให้เจ้าของห้าง
ครับ
น้ำพุ
ครับ
สมุทรสาคร
ครับ
ครับ
แล้วก็พอโควิดก็กลับมา
ครับพอโควิด ช่วงโควิดก็กลับมาที่ลำพูน
อ่า ครับ
ก็มาซื้อรถสองแถว
ครับ
สายเชียงใหม่ลำพูน
ครับ
ครับสองคัน
แล้วแล้วเรื่องจากพลังพระเครื่องยังทำอยู่ตลอดเวลาไหม
ครับทำตลอดครับใครส่งมาให้เช็คก็เช็คตลอด
ใครส่งมาให้เช็คก็เช็คตลอด
ครับผม
ค่าเช็คองค์เท่าไหร่
องค์ละหนึ่งร้อยบาท
องค์ละหนึ่งร้อยบาทเช็คผ่านไปรษณีย์หรือผ่านผ่าน
ครับผม ผ่านผ่านโทรศัพท์มือถือ ที่ส่งมา
เฮ้ยพี่พี่สมบูรณ์จะมั่วนิ่มมา
ไม่มั่วครับผมก่อนเช็คนี่ก็จะทำ
ก่อนเช็คตามเดิมเลยครับ
ครับ
สาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
ณที่แห่งนี้เลย
ครับ
ทั้งจังหวัดลำพูนเลย
ครับผม
อ่ะเริ่มก่อนเลยนะครับ
ก่อนจะจับพลังผมก็จะสาบานก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจของผู้ชมและก็คนที่เอาพระมาเช็คนะครับ
สาบานเสียงดังด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุขอาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกนโลกทั้งหลายและเทวดาณที่นี้เจ้าที่เจ้าทางลูกมาทดสอบพลังพุทธคุณพระ เพื่อให้พี่น้องชาวพลังพุทธคุณได้รู้ว่าพระมีพลังแบบไหนไม่มีแบบไหนสิ่งที่ลูกทำนี้ถ้าเสแสร้งแกล้งทำคิดมาหลอกลวงประชาชนขอให้มีอันเป็นไปไฟดับชีวิตขาดไฟที่ส่องอยู่นี้ดับให้ชีวิตขาดอย่าได้อยู่ในโลกมนุษย์ให้หนักโลกมนุษย์ แต่ถ้านายสมบูรณ์ชัยดูสื่อด้วยพลังจิตด้วยบริสุทธิ์ทำได้จริงขอให้เจริญในหน้าที่การงานอย่าเจ็บอย่าป่วยลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญแค่นี้ครับสาธุสาธุ
พี่สมบูรณ์พระที่เห็นนี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง
ครับผม
พิมพ์ต่างๆเขาบอกองค์เป็นล้านหายากทำไมที่นี่หามีเยอะ
ครับผม
นี่นี่ถ้าองค์เป็นล้านนี่ก็เป็น สี่ห้าสิบล้านก็มีห้าหกสิบลง
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้เปิดองค์เท่าไหร่
องค์แบ่งให้บูชาของแฟนนะครับแฟนบอกองค์ละสามแสน
อย่างเริ่มต้นที่สามแสนบาท
สามแสนครับผม เริ่มต้น
เริ่มต้นที่สามแสนแต่ตามสภาพนะครับแฟนแฟนออก
ครับผม
<laughs> บอกเสียงเข้มขังเลย
ครับผมคือเจ้าของพระ
เจ้าของพระ
ครับเป็นมรดก
ถ้าใครต่อราคานะครับต่อเหลือสองแสนห้าพระจะขึ้นไปที่สามแสนห้า
ครับ
อย่าต่อนะครับที่นี่ถ้าถ้าถ้าสามแสนปุ๊บจ่ายเกินปุ๊บเนี่ยเผลอๆอาจจะองค์ที่สององค์ที่สามจะตามไปง่ายๆแต่ถ้าต่อตั้งแต่องค์แรกนะครับ พระจะขึ้นราคาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมี
ของมีจำกัดมีแค่เนี้ย
มีมีมีคนแบ่งไหม
เคยมีคนมาขอแบ่งเนี่ยอย่างที่ว่าน่ะราคาถูกก็ไม่ให้ครับผม
ครับ เขาแบ่งไปหลักหลักหมื่นเหรอ
หลักหมื่น
เขาจะขอเหมาหลักหมื่น
ครับผม
ไปขายหลายหลักหลายล้าน
หลายล้านครับผม
พี่พี่เลยไม่ไม่ไม่แบ่ง
แฟนผมไม่ให้ครับ
ไม่ให้
เจ้าของพระ
เจ้าของพระไม่ให้นะครับคือถ้าเซียนรบคนไหนอยากจะเหมายกยกนี่นะครับ เอาสามแสนคูณสิบองค์ก็สามล้าน ยี่สิบองค์ก็หกล้านเอาสามถ้าถ้าเหมาสามแสนทั้งหมดเนี่ยได้คุยกันได้ แต่ถ้าซื้อเป็นองค์นะครับเริ่มต้นที่สามแสน
ครับผม
นี่นะครับมีทั้งหมดอยู่กี่องค์เนี่ย
ก็ผมไม่เคยนับกับของแฟน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีทั้งหมดประมาณ
มีสามสิบ
สามสิบสามสิบหก
หกสิบร้อยกว่าองค์
มีประมาณร้อยกว่าองค์นะครับ
ครับ
ก็ สามสิบล้าน
คือเป็นสมบัติเมียผมก็ไม่อยากจะจะยุ่งก็เราก็
คือองค์ละสามแสนถ้าซื้อหมดนี่ก็ก็สามสิบล้านซื้อได้นะครับแต่ถ้าซื้อแยกองค์นะครับบางองค์สามเริ่มต้นที่สามแสน
ครับ ครับผม
ห้าแสน
ห้าแสน
อาจจะถึงล้านต่อองค์
ครับ
อาจจะถึงสองล้านต่อองค์นะครับเพราะว่า
มีอีก
มีสวยกว่านี้อีก
มีอีก
ก็พี่พี่สมบูรณ์อยากได้พระชุดนี้ติดต่อเบอร์พี่โดยตรงเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามหก
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดสามหก ห้าหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก ห้าเจ็ดห้าห้า
ห้าเจ็ดห้าห้า
ครับผม
ก็ถ้าจะเหมายกลังเนี่ยตีสามแสนได้นะครับแต่ถ้าซื้อแยกองค์นะครับ เริ่มต้นที่สามแสน
ครับ
เฮ้ยพี่เหมายกลังนี่มีถึงถึงสองร้อยองค์ไหม
ประมาณ
มีร้อยกว่าองค์นะครับถ้าใครอยากเหมายกลังนะครับ
ประมาณร้อยสามสิบสามสิบเนาะ
ประมาณร้อยสามสิบองค์นะครับ เหมายกลังอาจจะได้นะครับองค์ละสามแสนแต่ถ้าซื้อแยกองค์เนี่ยนะครับ โดนองค์ละสามแสนห้าสี่แสนห้าแสน
ครับ
สูงถึงสองล้าน
ครับผม
เฮ้ยพี่ อย่างนี้เนี่ยใส่ถุงแบบนี้คนคนเขาบอกไม่เชื่อว่าแท้ต้องใส่กรอบทองคำล้อมเพชร พระถึงเป็นพระแท้พี่พี่ว่างั้นไหม
ก็สม
หลายคนบอกว่าโอ้โหอย่างนี้นะครับ ร้านแผงพระทั่วไปก็มีเยอะเพราะว่าพระหลวงปู่เอี่ยมมันหายาก
ครับผม
นี่มีเป็นกุลุต
ครับ ก็ปู่เก็บปู่ของแฟนปู่เสียพศสิบแปดครับผม
ปู่เสียพศสองพันร้อยสิบแปด
ครับผม
ตกมาเป็นของพ่อ
เป็นของพ่อแล้วก็พอสองพันร้อยยี่สิบสอง
ปู่ปู่เก็บปู่ปู่ได้มาจากทวดเหรอ
ไม่ค่ะ
ปู่เก็บ
ปู่เก็บ
ปู่เป็นคนเก็บ
ปู่เป็นคนเอฟทันหลวงปู่ปู่ปู่ตายตอนอายุเท่าไหร่ปู่ตอนอายุเท่าไหร่
เก้าสิบ สามเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่พศสิบแปดอ่ะ
ครับ
ตายหนึ่งแปด
ตายหนึ่งแปด ก็ทันคนนี้ทันหลวงปู่เอี่ยม ทัน เขาเขาเก็บมาโดยการไปแลกพระมาหรือคน
อันนี้ก็ไม่ทราบ
เจ้าของสวนไง
เขาเป็นปู่ปู่เป็นเจ้าของสวน เป็นเจ้าของสวนทุเรียนเมืองนนท์
สวนทุเรียนครับผมครับผม เป็นคนกว้างขวางอ่ะคนก็ไปมาหาสู่ก็มีพระก็
นี่นะครับ ไปไปทางเรือจากเมืองนนท์ไปวัดสะพานสูงไม่ไกลนะครับถ้าไปทางเรือ
ต้องไปเรือสมัย
สมัยก่อนเรืออย่างเดียวไปเรืออย่างเดียว
สมัยก่อน ก็ใครจะมาชมบารมีของหลวงปู่เอี่ยมเข้าไปดูในเฟซ
สมบูรณ์ชัยอยู่ครับผม
สมภูลชัยดูนะครับก็จะไปโพสต์ในเฟซนะครับเริ่มต้นที่ห้าสามแสน
ครับ ครับผม
ก็เฮ้ยมีโพสต์หลายองค์ไหม
ก็มีเป็นบางบางบางองค์ที่เอาลงแต่ยังไม่ได้ลงหมดต่อไปก็จะลงครับผม
ทยอยลง
ครับผมลงทาง YouTube
ถ้าใครสนใจเข้าไปดูภาพนิ่งในเฟซและ YouTube ก็มี
YouTube ครับมีช่อง
อ้าว
YouTube
วันนี้มีช่อง YouTube ด้วย
ครับผม
พี่สมบูรณ์จับพลังพุทธคุณให้ดูหน่อยว่า
ได้ครับ
พี่จะแหกตาผมหรือเปล่า
ได้ครับผม
อ่า
จะ
อ่าเมื่อกี้พี่เขาสาบานไปแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าใครไม่เชื่อนี่
องค์ไหนครับหยิบมาได้เลย
คือคือเราไม่ได้ขึ้นกล้องให้ดูเฮ้ยวันนั้นพี่น่าจะไปกรุงเทพน่าจะขึ้นกล้องให้ดูหน่อย
ครับ คือก็คุณ
โทษผมอีก
ฮิรันอ่ะ คุณเทพก็ไปไปก่อนใช่ไหมคุณฮิรันเขาก็ไปคัดเอาไปลงช่องเขา
อ่า อ่า อ่า
นั่น
เนี่ยนะครับก็อีกช่องหนึ่งไม่บอกช่องนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อช่องนี้เขาบอกว่าจะให้เปอร์เซ็นต์ผม
ครับผมแบ่งแบ่งกัน
ฐานนี้ผมได้ลดแน่นอน
ครับผม
<laughs> นี่
ได้
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเราจะสุ่มจับพุทธคุณ
ได้ครับผมองค์ไหนก็ได้ครับ
อันนี้อะไรนะ อ่าพิมพ์ตะภาพอ่าพิมพ์กบ เอาพิมพ์กบก่อนดีกว่า
ครับ
อันนี้พิมพ์กบป่ะ
กบเหรอกบใช่ไหม
ไม่อ่า
ผมก็ไม่แม่นพิมพ์เป็น
ผมก็ไม่แม่นพิมพ์เอาเอาพิมพ์อ่าพิมพ์นินจาดีกว่าองค์นินจาที่มีเชือกร้อยนะครับ
ครับ
คือเมื่อกี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอนจบแล้วจะส่องพระให้ดีดีดูให้จบนะครับ
ครับ
คือคนเมืองนนท์ เอามาขายนะครับแต่อยู่ที่ลำพูนนะครับ
ย้ายมา
ย้ายมาอยู่ลำพูนเดี๋ยวเราจับพลังพุทธคุณก่อนถามเลยว่า สาบานก่อนหลวงปู่เอี่ยมเลยสาบานหลวงปู่เอี่ยมอีกเที่ยวหนึ่ง
ครับผม
จะไม่สาบานอีกเที่ยวหนึ่งสาบานดังๆเลย
ได้ได้
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ขอ อาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกทั้งหลายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี วันนี้ลูกมาทดสอบพลังพระที่ท่านสร้างและปลุกเสกไว้ถ้าเป็นเรื่องจริงขอให้ท่านสื่อมาในพลังลูกแก้วที่ลูกสื่ออยู่สิ่งที่ลูกทำนี้ถ้าเสแสร้งแกล้งทำหลอกลวงประชาชนขอให้มีอันเป็นไปไฟที่ส่องอยู่นี้ให้ดับและชีวิตขาดอย่าได้อยู่โลกมนุษย์ให้หนักโลกมนุษย์ต่อไป ถ้าองค์ไหนถ้าท่านไม่ได้สร้างและไม่ได้ปลุกเสกจริงขอให้มาแสดงมาว่าไม่ได้สร้างลูกก็จะสื่อด้วยพลังจิต สิ่งที่ลูกทำนี้ถ้า ถ้าทำด้วยสื่อพลังจิตได้จริงขอให้เจริญในหน้าที่การงานลูกหลานครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามก่อนว่าหลวงปู่เอี่ยมสร้างหรือเปล่า
ครับ ครับ
ถามงี้เลยป่ะ
ถามตัวหลวงปู่เอี่ยมก็ได้ครับ
ถามเลย นี่นะครับ
ครับ
เป็นความเชื่อของคนเล่นสายพลังพุทธคุณนะครับ
ครับ
คืออย่าเพิ่งหัวเราะเยาะเขานะครับ เพราะว่าเขาได้พระที่ดีๆมีพุทธคุณเยอะนะครับในสายนี้ อ่ะ
คือผมอะ ปฏิบัติศีลห้าผมครบ ผมถึงมีพลังแบบนี้
อ่า
ศีลห้าผมครบตลอด
ครับ
ยุงแม้แต่มดแต่ยุงนี่ถามแฟนผมผมไม่เคยทำร้ายชีวิตเขา
โอเค
และไม่เคยโกหกใครพูดแต่ความจริง
เดี๋ยว ครับ
ครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระที่ลูกอาราธนาพระปิตาถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกจริง ถึงยุคจริงมีพลังพุทธคุณจริงโปรดแสดงพลังของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน อันนี้คือคำตอบของท่านนะครับนี่ครับ พลังอยู่ยงคงกระพันนะครับนี่ครับ สื่อด้วยพลังจิตนะครับท่านตอบมาในพลังนะครับนี่ครับ พลังท่านแรงมากนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระที่ลูกอาราธนานี้ถ้าท่านได้สร้างจริงปลุกเสกจริงถึงยุคจริงมีพลังพุทธคุณจริง โปรดแสดงพลังครอบจักรวาลของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน นะครับท่านตอบมาในพลังครอบจักรวาลนะครับ นะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมอันนั้นเป็นพิมพ์ตะภาพใช่ไหมอ่าพิมพ์นินจา
ครับ
พิมพ์นินจาที่นี่ มีมีหลาย
นะครับ
นี่พิมพ์ปิดตาทั่วไปนะครับนี่ดู อ่าเอาพิมพ์กบนี่เขาเขียนว่าพิมพ์กบนะครับ
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระองค์ที่ลูกอาราธนานี้เป็นพระปิดตาถ้าท่านได้สร้างและปลูกเสกจริง ถึงยุคมีพลังพุทธคุณจริงโปรดแสดงพลังเมตตาของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน นะครับนี่ท่านตอบมาในพลังเมตตานะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงลูกแก้วก็จะ วิ่งไปตามที่เราขอนะครับ นี่ผมสื่อด้วยพลังจิตนะครับ ไม่ได้ใช้พลังมืออย่างที่เขาทำกันทั่วไปนะครับ นี่ผมใช้พลังจิตนะครับ ถ้าผมไม่หยุดก็ไม่หยุดนะครับแต่ถ้าพลังมือเขาใช้มือแล้วก็จะหยุดนะครับหมดพลังมือแล้วก็มีคนจับที่มือลูกแก้วก็จะหยุดนะครับ
นี่นะครับเป็นการทดสอบพลังพุทธคุณพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ทดสอบอย่างนี้คำนี้นะครับเขาไม่ได้เปิดองค์หลักพันนะครับเขาเปิดองค์หลักสามแสนนะครับ เพื่อความชัดเจน พี่สมบูรณ์ชัยดู กลัวแล้วว่ากลัวว่าสิ่งที่ทำแหกตาทำอุปกรณ์ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยพี่สมบูรณ์โชว์อุปกรณ์หน่อย
ครับผม
เพื่อที่จะคนบอกโอ๊ยมือสั่นหรือเปล่านี่
นี่ครับ
นี่
เป็นขาเหล็กครับ
เป็นขาเหล็กเลย แล้วจะเอาเอาเม็ดเดิมแขวน
เอาเม็ดเดิมนะครับ
นี่เดี๋ยวจะแขวนให้ดูนะครับว่ามีพลังพุทธคุณหรือเปล่า
ครับ
แล้วใช้มือสั่นหรือเปล่า
ครับ อันนี้จะจับขาเหล็ก
จะจับ
ถ้าจับขาเหล็กแล้วพลังก็จะจะน้อยกว่า
จับขาเหล็กให้ดู
มือจับ ครับจับขาเหล็ก ไม่ต้อง ไม่ต้องจับเชือก
ไม่ต้องจับเชือก
ครับ
นี่นะครับคือจับเชือกคนก็บอกว่า
ใช้มือ
เอาใช้มือสั่น
ครับ
นี่นะครับพี่สมบูรณ์ชัยดูกำลังสาธิตดูนะครับว่าจะใช้แท่นแบบนี้โดยใช้มือจับนิ่งๆเฉยๆ
ครับ นี่สั่งมาทำโดยมาโดยเฉพาะครับ
สั่งมาทำสำหรับคนที่สงสัยในพลัง
ไม่เชื่อ ครับ
นี่นะครับว่า
พอคนคอมเมนต์มาว่าใช้มือแกว่งบ้างอะไรบ้างผมก็
นี่นะครับคนคอมเมนต์มา
ครับ
ไม่ต้องต่อไปนี้ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ
ครับ
เอามาทำให้ดูจ่าๆเลยโต๊ะก็ไม่ได้สั่นตอนนี้มือก็ไม่ได้สั่น
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาพระหลวงปู่เอี่ยมอีกองค์หนึ่งนะครับ
เนี่ยจับ ครับผม
อ่านี่เดี๋ยวไอ้พี่อ่าพี่สมบูรณ์เปลี่ยนองค์
ครับผม
เฮ้ยเอาองค์ก่อนเอาองค์เดิมก่อน
องค์เดิมเมื่อกี้เนาะ
อ่าเอาองค์เดิมก่อนนะครับ
ครับผม เนี่ยอยู่ถ้าแก้ให้นิ่งก่อน นะครับ มือจับ
ดูนะครับว่ามือจะนิ่งไหม
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพระองค์ที่ลูกอาราธนานี้ถ้าท่านได้สร้างและปลุกเสกจริงถึงยุคจริง มีพลังพุทธคุณจริงโปรดแสดงพลังของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน นี่คือคำตอบนะครับ นี่ครับ พลังอยู่ยงคงกระพันของท่านนะครับ นี่ครับ ท่านตอบมาในพลังอยู่ยงคงกระพันเดี๋ยวผมจะถามได้พลังอื่นนะครับ หลวงปู่เอี่ยมพระองค์ที่ลูกอาราธนานี้ถ้าท่านได้สร้างจริงปลุกเสกจริงโปรดแสดงพลังครอบจักรวาลของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน จากพลังอยู่ยงคงกระพันนะครับลูกแก้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นครอบจักรวาลนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จับเชือกนะครับ ใช้พลังจิตนะครับ แต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือพลังครอบจักรวาลนะครับ
จะหมุนเป็นวงกลม
ครับผม นี่ครับ
นี่นะครับใครไม่เชื่อก็มาพิสูจน์กันดูได้
ครับผมมาสาบานกันได้ครับ
สาบานกันถ้าใครแบบว่าเจ๋งๆคิดว่าเก๊นะครับสาบานสู้กันเลย
ครับ ครับผมนี่ครับนี่เป็นพลังครอบจักรวาล
นี่นะครับเพราะว่าพี่สมบูรณ์ชัยดูก็กล้าสาบานให้ดูนะครับว่า ให้หลวงพ่อเอี่ยมนี้ลงโทษได้เลยว่าถ้าพระไม่ใช่
ครับ นี่ครับ
นี่นะครับ
มีพลังครอบจักรวาลนะครับมือผมไม่ได้แตะเชือกนะครับแตะแต่ขาเหล็กนะครับ
ถ้าขายเหมานะครับสามองค์เอ้ยสามร้อยอ่าสะอ่าร้อยองค์สามสิบล้านนะครับ องค์ละสามแสน เหมาแบบเหมานะครับแต่ถ้าแยกเป็นองค์องค์เป็นล้านมีนะครับ
พระองค์นี้ถ้าหลวงปู่เอี่ยมได้สร้างและปลุกเสกจริงโปรดแสดงพลังเมตตาของท่านนะพี่น้องชาวพลังพุทธคุณทั่วไทยทั่วโลกครับท่าน
ครับ
อันนี้เป็นพลังเมตตานะครับทะแยงนะครับนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ นี่คือคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมใช้มือคนก็คอมเมนต์มาว่าใช้มือทำนะครับอันนี้ผมจับขาเหล็กนะครับ
ครับ ครับ
คุณไกรเทพก็เพิ่งเห็นนะครับ
ครับ
ไลฟ์สดแบบนี้นะครับ
ทำคือเพื่อท้าทายคนที่บอกว่าเฮ้ยมือสั่นหรือเปล่ามือสั่นหรือเปล่า
ใช่ใช้พลังมือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่คุณไตรเทพก็เห็นนะ
ครับผม อ่าแต่มือต้องแตะเหล็กเพื่อให้เกิดพลังภายพลัง
สื่อครับสื่อครับ
นี่นะครับ พี่คือหลายคน
แต่ผมเหนื่อยนะ
ได้เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยครับ ถ้าจับอย่างเงี้ยมันสื่อโดยตรงไงจับเชือกโดยตรงถ้าอย่างนี้มันคือ
อ่า อ่า
เห็นไหมกว่าพลังผมจะไปอ่ะ
ครับ
ก็ต้องผ่านเหล็ก
นี่นะครับสนใจพระชุดนี้ติดต่อพี่สมบูรณ์ชัยดูมาที่เบอร์อีกเที่ยวหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสามหกห้าเจ็ดห้าห้า
ขอบคุณมากครับพี่สมบูรณ์ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ